สวัสดีครับ ทุกท่านนะวันนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจ นะครับที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามา ว่า ทำไม ผ่านมาถึง40ปี50ปี60ปีหรือ70 80ปี100ปี นะครับทำไมผ่านมาถึงขนาดนั้นเหรียญ กระสาบ นะครับทำไมเหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญรุ่นเก่าๆเนี่ยสตังลงสตังรูเนี่ยนะครับมันถึงมีเหรียญใหม่ๆมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในยุคนี้สมัยนี้ <coughs> วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันเนาะมาพูดคุยกันนะครับซึ่งเหรียญนะครับสมัยก่อนนั้นนะครับก็คือสตังรูนั่นเองสตังรูก็คือมีอะไรบ้างสตังแดงสตัง รูแข้งสิงนะครับ ลายกระหนกแข้งสิงนั่นเองหรือว่าสตังแดงต่างๆนะครับที่เราเห็นกันใน นักสะสมต่างๆนะครับในเพจในเว็บไซต์ต่างๆที่เห็นมีซื้อขายกัน เป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับแต่มันผ่านมาถึง40 50ปีถึง100ปีก็มีนะครับ ว่าทำไมมันยังใหม่อยู่ นะครับสตังรูที่ผลิตตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่5ถึงรัชกาลที่8นะครับช่วงปีพ.ศ. 2451 จนถึงปีพ.ศ. 2488 มักมีสาเหตุหลากหลายที่มาจาก เป็นเหรียญที่ถูกเก็บรักษาด้วย กรรมวิธีต่างๆอย่างดีนะครับซึ่งเป็นเหรียญUNC ที่เราเรียกกัน เนาะพี่น้อง UNC ที่เราเรียกกัน เหรียญสตังรูเนี่ยบางส่วนอาจไม่เคยถูกนำมาออกมาใช้ในการหมุนเวียนเลย นะครับถูกเก็บในระบบตั้งแต่แรกนั่นเอง เนาะเหรียญเหล่านี้มักจะถูกเก็บในสภาพเดิมๆของโรงกษาปณ์นะครับของโรงกษาปณ์ โดยถูกบรรจุด้วย ชุดหีบห่อต่างๆอะไรก็ว่าไปนะครับเนาะซึ่ง เนื่องจากว่าไม่เคยผ่าน มือคนเลยนะครับพี่น้องไม่เคยผ่านเอาออกมาใช้งานต่างๆจึงยังคงความสวยงามนะครับรายละเอียดคมชัดต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเพิ่งผลิตออกมานะครับที่เราเห็นอยู่ในตลาดนักสะสมต่างๆนั่นเองนะครับก็มีการเก็บรักษาในระบบของโรงกษาปณ์นะครับ ความต้องการในการสะสม เนาะก็คือเหรียญกษาปณ์เหรียญสตังรูเนี่ยเป็นเหรียญที่มีประวัติศาสตร์และความเหรียญสตังรูเป็นเหรียญที่มีประวัติศาสตร์และเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับพี่น้องก็คือพวกนักสะสมเนี่ยมีความต้องการเนาะในช่วงนี้ยุคนี้นะครับก็เราก็จะเห็นว่ามีราคาค่อนข้างสูงบางคนนั้นไปเก็บไปแลกเปลี่ยนนะครับกับทางโรงกษาปณ์ที่เขา นำเอาออกมาแจกจ่ายเพื่อที่จะให้นักสะสมเนี่ยมีการเก็บสะสมนั่นเองเนาะพี่น้อง นักสะสมให้ความสำคัญกับสภาพมากเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเกรดต่างๆเนาะที่เราบอกว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องการในลักษณะเหรียญเทียบเท่า UNC ทำไมเขาต้องการสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งอีก 5 ปี 10 ปี หรืออีกหลายๆ ปีข้างหน้านะครับ เขาคาดการณ์ว่าเฮ้ยเหรียญเหล่านี้มันจะมีราคาที่สูงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเหรียญเหล่านี้ที่ออกมาสภาพใหม่ๆทำไมถึงมีราคาสูง นะครับพี่น้องนั่นแหละที่เป็นราคาที่เขาต้องมีราคาที่สูงด้วยสภาพของเขา
นะครับ กว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเขามีราคาที่มากกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั่นเองเนาะมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวทำให้มีการนำเหรียญที่เก็บไว้ออกมาจำหน่าย นะครับในตลาดนักสะสมนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญที่เคยถูกผลิตไว้จำนวนมากนั้น ยังคงเหลืออยู่ นะพี่น้อง ยังคงเหลืออยู่ มีความจำเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้ที่ เหรียญบางชนิด ราคาหรือบางปีพศผลิต ถูกผลิตออกมาในปริมาณที่มาก แต่ไม่ถูกนำมาออกมาใช้จนหมด นะพี่น้องหรือถูกจัดเก็บเอาไว้ในคลังบางส่วนนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไป เหรียญเหล่านี้ก็ถูกนำเอาออกมาจำหน่ายแลกเปลี่ยนในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับก็คือถูกจัดเก็บเอาไว้เนาะดังนั้นสภาพใหม่ๆที่เราเห็นในตลาดนั้น จึงไม่ใช่เหรียญที่เพิ่งผลิตขึ้นมาใหม่ นะพี่น้องไม่ใช่เพิ่งผลิตขึ้นมาใหม่ แต่เป็นเหรียญ เก่าแต่ไม่เคยถูกนำมาออกมาใช้นั่นเองถึง ซึ่งมีข้อมูล ค่าทางประวัติศาสตร์และการมีข้อมูลนะครับค่าทางประวัติศาสตร์และการสะสม สูง อย่างที่เราเห็นเนาะพี่น้องก็เป็นปกติเนาะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้ซะทั้งหมด นะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้ซะทั้งหมด ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหรียญ ของจริงทั้งหมด เนาะอันนี้พี่น้องก็ต้อง ดู นะครับ พี่น้องก็ต้องดูว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะครับ พี่น้องใช่หรือเปล่า เหรียญแบบนี้มันมีการลอกเลียนหรือว่ามีการทำเลียนแบบหรืออะไรหรือเปล่านะครับเนาะก็ต้องดูเพราะว่าเงินตราต่างๆนั้นมีค่ามากมายนะครับ ดังนั้น ผู้ที่ปลอมแปลงต่างๆ ก็ยังคงมี ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เครื่องไม้เครื่องมือนั้นทันสมัยอย่างมากนะครับ จะปลอมแปลงอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับ พี่น้องก็ต้องดูเนาะใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้ความรู้ใช้ทักษะที่มีนะครับ เอาไปช่วยในการตัดสินใจและกันนะครับ พี่น้องอันนี้คือข้อมูลเหรียญใหม่ๆทำไมมันยังมีในยุคนี้สมัยนี้ทั้งที่ผ่านมาถึง 80 ปี 100 ปี นะพี่น้องก็ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับ พี่น้องขอบคุณสำหรับเข้ามาเยี่ยมชมเนาะวันนี้เรามาตอบคำถามแล้วนะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เรามีเราเอามาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปนี้สวัสดีครับ